สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่เลย หลายคนน่าจะจับตาดูกันอยู่ ก็คือมติครม.ล่าสุดเลย อนุมัติโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเฟส 2 แล้วนะครับ ช่วงนครราชสีมาหนองคาย อนุมัติอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะมีเป้าหมายที่ค่อนข้างท้าทายด้วย ว่าจะต้องเปิดให้ได้ภายในปี 2574 นะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะสำหรับเมกะโปรเจกต์ตัวนี้ที่จะเชื่อมประเทศไทยเข้ากับภูมิภาค โดยเฉพาะกับทางสปปลาว แล้วก็จีนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าความคาดหวังเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจนี้สูงมากค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกัน มาสำรวจข้อมูลกันให้รอบด้านเลย ทั้งเฟส 2 ที่เพิ่งจะไฟเขียวสดๆ ร้อนๆเนี่ยนะครับ แล้วก็อัปเดตความคืบหน้าของเฟส 1 กรุงเทพโคราชที่กำลังสร้างกันอยู่ด้วย เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากรายงานข่าวล่าสุดนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งไทม์ไลน์งบประมาณ ความท้าทาย แล้วก็แน่นอนความสำคัญในการเชื่อมไทยสู่โลกอย่างที่เขาว่ากัน เอาละครับ มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า
ค่ะ โครงการนี้มันเป็นภาพใหญ่นะคะ ต้องมองต่อกันทั้งสองระยะเลยถึงจะเห็นศักยภาพจริง ๆ ของมันค่ะ
งั้นเราเริ่มกันที่ข่าวล่าสุดเลยนะครับ การอนุมัติเฟส 2 นครราชสีมาหนองคาย นอกจากเป้าหมายปี 74 ที่บอกไปเมื่อกี้ มีรายละเอียดอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับสำหรับเส้นทางช่วงนี้
ค่ะสำหรับระยะที่ 2 นี้นะคะ เส้นทางก็จะวิ่งจากสถานีนครราชสีมาไปสุดที่หนองคายเลยค่ะ รวมระยะทางก็ประมาณ 357 กิโลเมตรนิด ๆ ค่ะ
ครับ 357
ค่ะ ผ่านสถานีหลักๆ ก็ 6 สถานี มีนครราชสีมา บัวใหญ่ บ้านไผ่ ขอนแก่น อุดรธานี แล้วก็หนองคาย ส่วนการก่อสร้างก็จะเป็นแบบผสมผสานกันไปค่ะ มีทั้งทางวิ่งระดับพื้นดินประมาณ 185 กิโลเมตร แล้วก็เป็นทางยกระดับอีกราวๆ 171 กิโลเมตรค่ะ
แล้วเรื่องงบประมาณล่ะครับ เห็นตัวเลขแล้วต้องบอกว่ามหาศาลจริง
ใช่ค่ะ วงเงินลงทุนสำหรับเฟส 2 นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 341,000 ล้านบาทค่ะ
ๆ โห 340,000 ล้าน
ลงทุนที่สะท้อนความสำคัญที่ภาครัฐให้มาก ๆ เลยค่ะกับโครงการนี้
เข้าใจครับ ตัวเลขระดับ 300,000 กว่าล้านนี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วไทม์ไลน์ที่วางไว้ล่ะครับ ตั้งเป้าจะเริ่มก่อสร้างได้เมื่อไหร่ แล้วโอกาสที่จะเสร็จทันปี 2574 ตามที่ท่านนายกอยากเห็นเนี่ย พอจะเป็นไปได้ไหมครับจากแผนที่วางไว้
ตามแผนงานที่ระบุไว้นะคะ คาดว่าจะเริ่มกระบวนการก่อสร้างได้ภายในปี 2568 ค่ะ ก็คือปีหน้านี้เอง แล้วก็กำหนดเป้าหมายแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการไว้ที่ปี 2574 ค่ะ รวมๆก็ใช้เวลาดำเนินการประมาณ 8 ปี
8 ปี
ค่ะ ซึ่งก็ตรงกับกรอบเวลาที่ท่านนายกตั้งเป้าไว้นะคะ แต่แน่นอนโครงการใหญ่ขนาดนี้ ปัจจัยระหว่างทางมันก็มีผลต่อระยะเวลาได้เสมอแล้วค่ะ
ครับ แล้วเรื่องขบวนรถที่จะใช้ มีข้อมูลไหมครับว่าจะเป็นแบบไหนวิ่งได้เร็วแค่ไหน
ข้อมูลระบุว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงรุ่นฟู่ซิงหาวค่ะ ฟู่ซิงฮาว CR 300 Series ที่จัดหามาจากจีน รุ่นนี้ความเร็วให้บริการก็ประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
250 นะครับ
ค่ะ ความจุก็ประมาณ 594 คนต่อขบวน ก็คิดว่าเป็นรุ่นมาตรฐานที่ใช้กันในเส้นทางเชื่อมต่อระดับภูมิภาคแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
นอกเหนือจากตัวรางสถานีขบวนรถแล้ว ในเฟส 2 นี้มีองค์ประกอบอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็ถือว่าสำคัญมากๆ มากๆ เลยนะคะสำหรับเป้าหมายการเชื่อมโยงก็คือการสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าค่ะ หรือ Freight Transshipment Center ที่สถานีนาทาจังหวัดหนองคาย
ศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า
ค่ะ งบเฉพาะส่วนนี้ก็ประมาณ 5,600 กว่าล้านบาทค่ะ
ศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า ฟังดูเหมือนเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับ มันทำหน้าที่อะไรแล้วทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
หน้าที่หลักๆ เลยนะคะ ก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าระหว่างระบบรางของไทย ซึ่งปัจจุบันเป็นรางขนาด 1 เมตรนะ กับระบบรางมาตรฐานสากลหรือ Standard Gauge ขนาด 1.435 เมตร ที่ใช้ในรถไฟลาวจีนค่ะ
อ๋อ คือรางมันคนละขนาดกัน
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ สินค้าที่จะส่งไปลาวจีน หรือมาจากลาวจีนทางรถไฟเนี่ยต้องมาเปลี่ยนถ่ายขบวนกันที่นี่ เพราะขนาดรางมันต่างกัน สิ่งที่น่าสนใจคือเขาออกแบบให้เป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือ one stop service ค่ะ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่า One Stop Service ในบริบทนี้มันช่วยอำนวยความสะดวกอย่างไรบ้างครับ
ก็คือรวมกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าข้ามแดน มาไว้ที่จุดเดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสินค้า พิธีการทางศุลกากร การเปลี่ยนถ่ายสินค้าขึ้นลงขบวนรถ หรือจัดการเอกสารต่างๆนะคะ แทนที่จะต้องวิ่งไปติดต่อหลายหน่วยงาน ก็มาทำที่ศูนย์นาทาได้ครบวงจรเลย
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ มันก็จะช่วยลดขั้นตอน ลดเวลา แล้วก็ลดต้นทุนโลจิสติกส์ได้เยอะมาก เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้การขนส่งสินค้าทางราง ระหว่างไทยลาวจีนมันแบบไร้รอยต่อ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ
ฟังดูแล้วสำคัญมากจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นประตูการค้าทางรางบานใหม่เลยนะเนี่ย แล้วความคืบหน้าของศูนย์นี้ล่ะครับ ไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะ คาดว่าจะเปิดประมูลหาผู้รับเหมา เข้ามาดำเนินการก่อสร้างได้ในช่วงกลางปี 2568 ค่ะ ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไป
ชัดเจนครับว่าเฟส 2 นี่เป้าหมายหลักคือการเชื่อมต่อการเดินทางและโลจิสติกส์ไปยังเพื่อนบ้านและจีนจริง ๆ ซึ่งแน่นอนแหล่งข่าวก็ประเมินผลกระทบเชิงบวกไว้สูงมาก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าลงทุน ท่องเที่ยว ยกระดับคุณภาพชีวิต
ถูกต้องเลยค่ะ การมีโครงข่ายที่เชื่อมกันได้สมบูรณ์ โดยเฉพาะการเชื่อมกับรถไฟลาวจีนผ่านศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าที่หนองคายเนี่ยแหละค่ะ คือตัวที่จะปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ได้แบบมีนัยสำคัญเลย
ครับ แน่นอนว่าระยะที่ 2 นี้จะสำเร็จได้ก็ต้องพึ่งพาการเชื่อมต่อกับระยะที่ 1 ที่กำลังสร้างอยู่ แล้วสถานการณ์ของช่วงกรุงเทพนครราชสีมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ความคืบหน้าไปแค่ไหนแล้วครับ
มาดูที่ระยะที่ 1 กันบ้างนะคะ เส้นทางนี้ก็เริ่มจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรผ่านดอนเมือง อยุธยา สระบุรี ปากช่อง แล้วก็ไปสุดที่นครราชสีมาค่ะ ระยะทางประมาณ 250 กว่ากิโลเมตร งบรวมๆก็ราวๆ 179,000 กว่าล้านบาทค่ะ เริ่มโครงการมาตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 60
โห เริ่มมาหลายปีพอสมควรเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ข้อมูลจากทางคมนาคมนะคะ ณ ช่วงต้นปี 68 เนี่ย ระบุว่าภาพรวมการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณ 60%ค่ะ
60%
ค่ะ ถือว่าขยับขึ้นมาพอสมควรเลยจากช่วงปลายปี 67 ที่รายงานไว้ประมาณ 38%ค่ะ
60%แล้ว เป้าหมายที่จะเปิดให้บริการสำหรับเฟสแรกเนี่ยเขาวางไว้เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ทางท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็ยืนยันเป้าหมายไว้นะคะว่า จะพยายามเร่งรัดให้การก่อสร้างระยะที่ 1 นี้แล้วเสร็จ แล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้ภายในปี 2571 ค่ะ
ถ้าเปิดได้จริงปี 71 นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเวลาเดินทาง
ใช่เลยค่ะ ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องเวลาเนี่ยแหละ จากเดิมที่นั่งรถไฟกรุงเทพโคราชนี่ 4 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ
ครับ นานอยู่
ค่ะ พอมีรถไฟความเร็วสูงจะลดเหลือแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองค่ะ
โห จาก4 ชั่วโมงเหลือชั่วโมงนิด
ค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง การท่องเที่ยว หรือแม้แต่วิถีชีวิตคนที่ต้องเดินทางไปมาระหว่างสองเมืองนี้ได้มากขนาดไหน
เปลี่ยนเยอะเลยครับ แล้วในแง่ของการก่อสร้างที่คืบหน้าไป 60%นี้ มีรายละเอียดเพิ่มไหมครับว่าส่วนไหนเสร็จแล้ว ส่วนไหนกำลังทำอยู่
ค่ะ โครงการระยะที่ 1 นี้ เขาแบ่งงานก่อสร้างโยธาออกเป็นทั้งหมด 14 สัญญาค่ะ ตอนนี้มีสัญญาที่สร้างเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว 2 สัญญาเป็นช่วงสั้นๆ ที่กลางดงปางอโศก 3.5 กิโลเมตร กับช่วงสีคิ้วกุดจิก 11 กิโลเมตรค่ะ
ครับ เสร็จไป 2 สัญญา
ค่ะ ส่วนใหญ่อีก 10 สัญญาก็อยู่ในระหว่างก่อสร้างค่ะ แล้วก็มีอีก 2 สัญญาที่ยังอยู่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างหรือว่ากำลังเจรจากันอยู่ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีการปรับรายละเอียดสัญญาบ้างนะคะ แต่ก็ยืนยันว่าจะพยายามบริหารจัดการให้อยู่ในกรอบวงเงินเดิมค่ะ
พอจะทราบไหมครับว่าในปี 2568 นี้ มีสัญญาไหนที่มีแนวโน้มจะก่อสร้างเสร็จเพิ่มเติมบ้างครับ
ค่ะ ตามแผนงานที่ระบุไว้นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าในปี 68 เนี่ย จะมีงานก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มอีกสัก 2-3 สัญญาค่ะ อย่างช่วงลำตะคองสีคิ้วกับกุดจิกโคกกรวด ซึ่งรวมกันก็เกือบเกือบ40 กิโลเมตร
อ๋อ เกือบ 40 โล
ค่ะ แล้วก็อีกช่วงคือบันไดม้าแก้งคอยอีกเกือบเกือบ13 กิโลเมตรค่ะ ถ้าส่วนนี้เสร็จเพิ่มก็จะทำให้เห็นความคืบหน้าเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ
แม้จะคืบหน้าไป 60%แล้ว แต่ดูเหมือนเส้นทางสู่เป้าหมายปี 71 ก็ยังมีความท้าทายรออยู่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเฟส 1
แน่นอนค่ะ โครงการระดับนี้ซับซ้อนสูงอยู่แล้ว ปัญหาความท้าทายระหว่างทางเป็นเรื่องที่ต้องเจออยู่แล้วค่ะ ที่ผ่านมาก็มีทั้งประเด็นเรื่องการเวนคืนที่ดิน ซึ่งตอนนี้ข้อมูลบอกว่าคลี่คลายไปได้มากเกิน 90%แล้วนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเยอะละ
ค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องการขออนุญาตใช้พื้นที่ในบางแปลง การปรับแบบก่อสร้างในบางสัญญาให้มันสอดคล้องกับหน้างานจริง หรือแก้ปัญหาที่ไม่คาดคิดอะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นว่ามีประเด็นที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ อย่างเช่นบริเวณสถานีอยุธยา หรือจุดที่อาจจะทับซ้อนกับโครงการอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บริเวณสถานีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างอ่อนไหวทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็ยังต้องรอข้อสรุปเรื่องรายละเอียดการออกแบบ การก่อสร้างอยู่ นอกจากนี้ก็มีประเด็นเรื่องแนวเส้นทางที่อาจจะทับซ้อน หรือต้องสร้างร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาในช่วงกรุงเทพดอนเมือง อันนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการหาข้อตกลงร่วมกันค่ะ
ครับ
ปัจจัยเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อแผนงานทำให้บางช่วงล่าช้า หรืออาจจะต้องมีการปรับแบบ ปรับต้นทุนเพิ่มเติมได้ แต่ก็ยังต้องบริหารจัดการให้อยู่ภายใต้กรอบงบประมาณรวมของโครงการค่ะ
ฟังดูมีความท้าทายอยู่หลายจุดเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นในภาพรวมเชิงเศรษฐกิจโครงการนี้ยังถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนอยู่ใช่ไหมครับ
จากผลการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการระยะที่ 1 ที่มีรายงานออกมานะคะ ระบุว่ามีอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจหรือ EIRR เนี่ยค่ะ อยู่ที่ไม่น้อยกว่า 13%
13%
ค่ะ ซึ่งตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วตัวเลขระดับนี้ถือว่ามีความคุ้มค่าเพียงพอสำหรับการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ มันสะท้อนว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ทั้งทางตรงทางอ้อม มันมากกว่าต้นทุนที่ลงไปนั่นเองค่ะ
แล้วเรื่องรูปแบบการลงทุนล่ะครับ รัฐจะลงทุนเองทั้งหมด หรือมีแนวทางอื่น
ค่ะ นอกจากเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจแล้วนะคะ ทางกระทรวงคมนาคมก็จะนำเสนอผลการศึกษาเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารจัดการโครงการให้ครมพิจารณาเร็วๆนี้ด้วยค่ะ แล้วก็น่าสนใจตรงที่ได้มอบหมายให้การรถไฟรฟทนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมถึงความเป็นไปได้ ในการเปิดให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนในรูปแบบ PPP ด้วยค่ะ
PPP หรือ Public Private Partnership นี่คืออะไรนะครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
PPP ก็คือรูปแบบที่ภาครัฐเปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน หรือเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานโครงการนั้นๆ ค่ะ อาจจะเป็นการร่วมลงทุนก่อสร้าง ร่วมบริหารจัดการเดินรถ หรือให้สัมปทานส่วนอื่น ๆ ไป
อ๋อครับ
ข้อดีก็คืออาจจะช่วยแบ่งเบาภาระงบประมาณของรัฐได้นะคะ แล้วก็ได้เทคโนโลยีหรือความเชี่ยวชาญจากเอกชนมาช่วย แล้วก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานได้ แต่ก็ต้องออกแบบสัญญา แล้วก็กำกับดูแลให้ดีๆ ค่ะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของภาครัฐและประชาชนนะคะ
ขอบคุณครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปคือเฟส1แม้จะมีความท้าทาย แต่ก็เดินหน้าไปแล้ว 60%มีเป้าหมายปี 71 ประเมินแล้วว่าคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็กำลังมองหารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสม รวมถึงเปิดทางเลือก PPP ด้วย ก็จะดันให้เห็นในความพยายามที่จะผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นจริง ทีนี้พอเราเห็นภาพทั้งระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ที่เพิ่งอนุมัติไป พอลองมองภาพรวมทั้งหมดเมื่อมันเสร็จสมบูรณ์ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการคมนาคม เศรษฐกิจของไทยไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้ามองภาพรวมนะคะ เมื่อทั้งสองระยะเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็เปิดให้บริการเต็มรูปแบบเนี่ย สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงสายหลักเลย ที่เชื่อมจากใจกลางกรุงเทพ ผ่านภาคกลางไปยังศูนย์กลางอีสานตอนล่างที่โคราช แล้วก็ทะลุต่อไปจนถึงหนองคาย ซึ่งก็เป็นเหมือนประตูเชื่อมต่อไปยังสปปลาว แล้วก็มีศักยภาพที่จะเชื่อมเข้ากับเส้นทางรถไฟลาวจีนได้สมบูรณ์เลยค่ะ
การเชื่อมต่อที่ดูเหมือนจะไร้รอยต่อแบบนี้ จะส่งผลกระทบที่สำคัญอย่างไรบ้างครับ
ผลกระทบจะมีในหลายมิติเลยค่ะ มิติแรกก็คือเศรษฐกิจการค้า อันนี้ชัดเจน การขนส่งผู้โดยสารที่เร็วขึ้น ก็จะกระตุ้นท่องเที่ยว การเดินทางติดต่อธุรกิจ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการขนส่งสินค้า โดยเฉพาะเมื่อศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าที่นาทาเปิดใช้งานนะคะ มันจะกลายเป็นหับสำคัญเลย ในการลดต้นทุน เพิ่มความสะดวกในการขนส่งสินค้าระหว่างไทยลาวจีนแบบก้าวกระโดด
ครับสำคัญมาก
ค่ะ มิติที่ 2 คือการกระจายความเจริญ การพัฒนาพื้นที่ตามแนวเส้นทางทั้งเมืองหลักเมืองรอง ก็จะมีโอกาสเติบโตจากการเข้าถึงที่ดีขึ้น เกิดการจ้างงาน เกิดธุรกิจใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากมิติทางเศรษฐกิจโดยตรงแล้วล่ะครับ มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ในเชิงยุทธศาสตร์นะคะ การมีโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านและจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย จะการเป็นการตอกย้ำ แล้วก็เสริมสร้างบทบาทของไทย ในฐานะศูนย์กลาง หรือฮับการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียน บนภาคพื้นทวีป ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป้าหมายเชิงนโยบายที่สำคัญมาโดยตลอดค่ะ
ฟังดูมีแต่ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ แต่แน่นอนโครงการใหญ่ลงทุนมหาศาล ซับซ้อนสูงขนาดนี้ มันก็ต้องมีประเด็นที่ต้องจับตาหรือข้อควรระวังอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เราก็ต้องมองตามความเป็นจริงว่าโครงการขนาดใหญ่ มันก็มักจะมาพร้อมกับความท้าทายเสมอแหละค่ะ ความล่าช้าที่อาจเกิดขึ้นได้จากปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันไปนะ ทั้งเรื่องเวนคืนขออนุญาต ปัญหาหน้างาน การปรับแบบ หรือการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ ฝ่าย
ครับ
การบริหารจัดการงบประมาณมหาศาลให้มีประสิทธิภาพโปร่งใสพวกนี้ล้วนเป็นเรื่องที่ต้องเผชิญ แล้วก็ต้องจัดการอย่างใกล้ชิดค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องมีระบบการติดตามกำกับดูแล แล้วก็การแก้ไขปัญหาที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ เพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อไปสู่เป้าหมายได้แม้ต้องเจอกับอุปสรรคบ้างก็ตามค่ะ
ครับผม สรุปภาพรวมที่เราได้สำรวจข้อมูลกันวันนี้นะครับ ก็คือ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนทั้ง 2 ระยะกำลังเดินหน้าเต็มที่เลย ระยะที่ 1 กรุงเทพโคราช คืบหน้าไปราว 60%ตั้งเป้าเปิดปี 71 ส่วนระยะที่ 2 โคราชหนองคายที่เพิ่งได้ไฟเขียวด้วยงบกว่า 3.4 แสนล้านบาท ก็มีเป้าหมายจะเปิดในปี 74 ซึ่งจะทำให้เกิดการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์ไปยังลาวและจีนได้จริง พร้อมกับหัวใจสำคัญคือศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าที่หนองคาย เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่คาดว่าจะนำมาซึ่งประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็ยุทธศาสตร์ของประเทศเลยทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้นะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนให้ขบคิดต่อกันสักนิดนึงค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องเม็ดเงินลงทุนมหาศาล เป้าหมายการเชื่อมต่อที่ยิ่งใหญ่ไปถึงจีน แล้วก็ผลกระทบที่คาดหวัง ลองจินตนาการดูนะคะว่า เมื่อรถไฟความเร็วสูงสายนี้เปิดที่บริการเต็มรูปแบบแล้วเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมในภาคอีสาน ในรูปแบบที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงตอนนี้ได้ยังไงบ้าง แล้วชุมชนต่างๆ ตลอดแนวเส้นทาง ควรจะต้องเตรียมตัวปรับตัวเพื่อรับมือ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ยังไง
อืม น่าคิดต่อมากครับ
ค่ะ นี่เป็นคำถามที่น่าจะต่อยอดความคิดไปได้อีกไกลเลยค่ะ